สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี พบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจิ๊บมีพยัญชนะไทยนะคะ คือวอแหวนนะคะ มาให้เด็กๆ ได้ฝึกเขียนด้วยนะคะอ่าเด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมา หนังสืออะไรคะ หนังสือภาษาไทยเล่มที่สองนะคะ เปิดไปหน้าที่สามนะคะ เด็กๆเจอพยัญชนะไทยนะคะอ่าอ่านตามคุณครูจิ๊บค่ะ วอแหวนนะคะอ่าเด็กๆอ่านเสร็จแล้ว มาดูพยัญชนะไทยนะคะ คือวอแหวน ให้เราเขียนตามรอยนะคะ ตามแถวนี้เลยนะคะอ่าเด็กๆอย่าลืมนะคะ ตรงสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ก็ให้เขียนเป็นวอแหวนนะคะอ่าเด็กๆ เรามาฝึกเขียนกันเลยค่ะอ่าดูคุณครูจิ๊บก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราต้องวงกลมแล้วก็ลากเส้นขึ้นไปเส้นข้างบนแล้วก็ลากเส้นลงมานะคะ จะเป็นหัวของวงวอแหวนนะคะอ่าเด็กๆได้หรือยังคะ ก่อนอื่นทำยังไงบ้างคะ เราก็ต้องวงกลมหัวแล้วก็ลากเส้นขึ้นไปเส้นข้างบนนะคะอ่าเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะอ่าเด็กคุณครูจิ๊บขอทบทวนนะคะ เราทำอะไรบ้างเอ่ย เขียนตามรอยปะ พยัญชนะไทยคือวอแหวน แล้วก็เราก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆเสร็จแล้วถ่ายรูปลงมาใส่อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งนะคะ มาให้คุณครูดูด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูจิ๊บก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ